เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนตุ
อเวราโหนตุ
จงเป็นสุข
ยังไงครับยังไงยังไงครับเนี่ยโรงเรียนอะไรทำไมใส่เสื้อแบบนี้
โอ้อาจารย์
ไม่ใส่เรียบร้อยอะฮะ
จารย์ผม
เป็นอะไร
เอ้ารีบสุดแล้วไหน
เป็นอะไรเนี่ยฮะทำไมไม่ใส่เรียบร้อย
เอาผมรีบสุดแล้ว
กฎระเบียบมี
สุดแล้วอาจารย์เลย
ฮะ ยังไงเนี่ยเหมือนกันหมดเลย มาจากโรงเรียนไหนครับ ฮะ
โรงเรียนที่นี่แหละอาจารย์
เอ้าที่นี่ก็มีกฎระเบียบทำไมไม่ใส่เรียบร้อย
ผมรีบอ่ะ
รีบได้ยังไง มีความรับผิดชอบครับตัวเอง เรามายังไงเนี่ยเขาเดินเป็นแถวเรามาเป็นฝูงฝูงอะไรครับเนี่ย แล้วเนี่ยปล่อยไส้เขา ใส่หรือเปล่าเนี่ยฮะ กงเกง เอาแต่งตัวให้เรียบร้อยดิมันเป็นยังไงเนี่ยฮะ ทำดีๆครับระเบียบวินัยมีครับโรงเรียนนี้ ใส่เรียบร้อย กงเข็มขัดใส่เรียบร้อยครับ ขัดก็ผิดระเบียบอะไรเนี่ยใส่อะไรมาฮะเนี่ยเข็มขัด รอมาเลย รอมาเลยครับโอ้โห โรงเรียนโพธิธรรมนะครับ แต่งตัวให้เรียบร้อย เอาไหน ยืนเรียงแถวเดินมาใหม่ดิให้เรียบร้อยดิ เดินเข้าแถวใหม่ครับให้เรียบร้อย ใส่ดีๆครับเสื้อใส่ดีๆ กระโปรงกระเป๋านะปิดระเบียบหมดเลย ดีครับ มาเร็ว เป็นแถวมา
ของคนที่ชื่อนายอนุสรณ์ยกให้ ท่านดูนะครับกรอกข้อมูล บุคคลท่านนี้เกษียณเมื่อปีพ.ศ. 2546 ครับ รับราชการพ.ศ. 2506 เดือนพฤษภาวันที่ 8อายุราชการทวีคูณของบุคคลท่านนี้ 6 ปีเนื่องจากว่า
อาจารย์วัชรพันธ์แกเจ้าระเบียบจริงๆเลยว่ะว่าปะ
มันก็ธรรมดาของแก ว่าแต่มึงจะขึ้นคอนเสิร์ตอีกวันไหนวะโซ่
ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ขึ้นคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยว่าจะเอาไอ้ไม้ไปร้องด้วย
เฮ้ยดีเหรอวะ
เออกูว่าดีว่ะ หน้าตามันก็ดีเสียงมันก็ดี ถ้ามันขึ้นครั้งนี้ กูว่าคนดูเยอะแน่เลยว่ะเชื่อกู
เฮ้ยว่าแต่เราแยกย้ายไปกันวะเดี๋ยวครูเขาว่าอีก
เอองั้นวันเจอกัน เด
ครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาต่อยอดจากคราวที่แล้วในเรื่องของ present sim present con แล้วก็ present perfect ของเรานะครับใน present sim นะครับโครงสร้างที่เราเกิดไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วคืออะไรทบทวนก่อน
เฮ้ยบุหรี่ดูดตัวมึงดิ
เฮ้ยไปหานาโนก่อนวะ
ไอ้ไม้นี่ไปไหนวะ
กูไปเอารายงานมาไม่เสร็จหรือยัง
แม่งแต่ไม้แม่งก็ดีว่ะทำงานแม่งทุกอย่าง ธรรมดาคนเขารักกันนะ
รายงานเราเสร็จยัง
เสร็จแล้ว นี่พี่ดูดบุหรี่มึงแล้วใช่ปะ กินติดตัวมาจากไกลเลย
โหนิดนึงน่ะ
เบาๆหน่อยก็ได้นะ ถ้าเลิกได้ยิ่งดี
เอาเถอะถึงเราจะเกเรแต่เราก็ไม่เคยนอกใจนาโนหรอกนะ
ปากหวานจังนะขึ้นไปเรียนได้เล่าแหละอาจารย์ว่า
นะครับในเรื่องของแบบฝึกหัดเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ เปิดแบบฝึกหัดของเราที่สั่งเอาไว้แล้วเดี๋ยวมาเฉลยกัน โอเคนะครับ
พี่โซ่เขาบุหรี่ส่วนตัวมึงว่ะ นี่มีแค่นี้ไงวะ
วันนี้งบน้อยว่ะ
เฮ้ย
ทำไมไม่ตาม
เฮ้ยกูมีเรื่อง
เฮ้ยกูมีเรื่อง
ตลอด
อยู่ห้องอะไรกันบ้างนะครับเนี่ย ไอหมอนี่อยู่ห้องอะไร
6/5ครับ
6/5อันเนี้ยคู่ปรับ
6/1ครับ
6/1โอ้เรียนเก่งนะเนี่ย ทำไมไปทะเลาะกันอีท่าไหนทำไมต้องถึงขนาดนี้เลย จะจบกันอยู่ละ ชื่ออะไรวะกิติพงศ์ เขาหาเรื่องก่อนหรือเขาไง
ก็มีเพื่อนมาบอกว่าเขาหาเรื่องก่อนครับ
แล้วหลายครั้งแล้วเนี่ยหมอเนี่ยเขาหาเรื่องก่อนหรือยังไง
เดินชนครับ
เราแค่นั้นนะเนาะ ตายแล้ว แล้วก็ผิดมาหลายครั้งแล้วสงสัยจะต้อง ลงโทษละมั้ง เนาะ แล้วก็จะจบแล้วอีกไม่กี่เดือนก็จบแล้ว ไม่มีอะไรกันนะไม่เคยมีอะไรกันมาก่อนนะแค่นั้นนะแค่ ชนกันแค่นี้เนาะ ไม่ตัดสินใจดีจัง ต่อไปไม่เอานะครับอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจะจบแล้วแต่ว่า ก่อนจบก็ต้องเป็นไปตามระเบียบของโรงเรียนเนาะ คงต้องทำโทษ ก็ คงภาคทันไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้ต้องให้พักการเรียน เนาะ ไปพักสงบสติอารมณ์สักแป๊บหนึ่ง พอดูดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาเรียนใหม่ เอางั้นนะเนาะ น้องกิติพงษ์เนาะ
ครับ
แล้วก็อะไรชื่ออะไรคนเนี้ย เดี๋ยวทำให้นั้นรายละเอียดไว้ นะครับคงมีเท่านี้แหละครู พอนั่นเนาะคงไม่มีอะไรกันมั้งเนาะ คงเข้าใจกันนะเนาะครูว่าเนาะเอาลอง ต่อไปจะไม่มีเรื่องกันอีกแล้วเป็นเพื่อนกันเพราะว่าอยู่โรงเรียนเดียวกันเดี๋ยวจับมือกันคู่ปรับจับมือกันแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปเล่าไปเรียน ทำให้ครูดูหน่อยสิเพื่อนด้วย มา จับมือกัน ไม่มีอะไรกันนะไม่มีอะไรกันนะ เราจะได้ไปเล่าไปเรียนกันโอเคเนาะ ครับ
รายงานเราเสร็จยังอ่ะ
แทงจริงๆนะมึงเมื่อไหร่จะเลิกยุ่งทำตัวแบบนี้สักทีอะ
ไม่ยุ่งเรื่องของเรา ไอโซ่บุหรี่ติดตัวนี้วะ เดี๋ยวเร็วแล้ววะ
เออเราไม่คิดจะไปง้อนาโนหน่อยหรอ
กูก็ว่าจะไปว่ะแต่โนยังไม่กลับบ้านเลย
งั้นเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อนนะเว้ย ปล่อยง้อได้แล้วกัน
เออโชคดี เจอขอไลน์
ครึ่งวันอะแม่เช้ายันเที่ยงเล่นกันเที่ยงเล่นกันสองคนลงไม่ได้ไป แต่มันไม่ลง
ประรำพิธีในเวลานี้ด้วยค่ะ ประกาศนะคะ
ไม้ทำไมทำตัวเกเรแบบเนี้ย
มันไม่ยุ่งอะไรกับนาโนอะ
เขาก็แค่มาขอไลน์เฉยๆอะ ไม้เราทำตัวแบบนี้ตั้งแต่
ทำไมอะ
ไม้รู้ปะว่าเราไม่ชอบเลยนะเวลาที่ไม้ทำตัวแบบเนี้ยถามจริงเหอะเมื่อไหร่นายจะหยุดทำตัวแบบนี้สักที ไม้ตอบสิไม้ ถ้าไม้ยังทำตัวแบบนี้ต่อไปอะไม้ก็ต้องมาเป็นแฟนกับเรา
ยืนนึกจังหวะ
ทำตัวแบบนี้ต่อไปอ่ะไม้ก็ต้องมาเป็นแฟนกับเรา
โอ้ยโรงพักกันเองแล้วเหรอใส่หายแล้ววะ เอาผมมาแท้ๆเลย
ว่ามันหยามเราเกินไปว่ะ ได้ตอนไหนของมันดิ
เอาข้างในไม่ได้เอาข้างนอกเลย
ว่าจบดีกว่าวะ
ดีเหรอ หยามเราเกินนะเว้ย
พอเหอะว่ะ หยุดทำตัวไร้สาระทีว่ะที่ผ่านมาพวกมึงรู้ปะว่าพวกมึงอะกำลังทำตัวไร้สาระกันอยู่ นี่เราก็โตกันแล้วนะเว้ย ทำตัวเป็นเด็กอยู่ได้มีการศึกษาหรือเปล่าวะ กูถามจริงเถอะพวกมึงอะทำอะไรอยู่ รู้จักคิดก่อนที่จะทำหรือเปล่าวะ ทำอะไรไม่รู้จักคิดอะสุดท้ายมันก็เป็นแบบนี้แหละวะ กูว่าพอแล้วกูเลิกทำตัวไร้สาระแล้ววะ แล้วพวกมึงอะเลิกทำตัวหรือเปล่า
กูก็ว่า
กูว่าเหมือนกันนะ
โอเค แต่กลับก็ต้องกลับ
เฮ้ยวันนี้กูมาเคลียร์ เฮ้ยมึงจะเอาไง
เอาเป็นว่าพวกกูขอจบกันแล้วกัน
แล้วแต่พวกมึงเลย
แล้วกูจะแน่ใจได้ไงว่าพวกมึงจะไม่อะไรกับกูอีก
เอาเหอะถึงกูจะเป็นแบบเนี้ยแต่กูว่ารู้ว่าอะไรคืออะไร
เอองั้นเรื่องมึงก็ว่ามึงพวกกูอะจบว่ะ
เอ๊ะ
ร้อนแรงมานานๆเพียงหนึ่งใจ กับทางที่ร้อยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้นสองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฝ นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเรา
เฮ้ยเพื่อนกูเอ็นติดว่ะ
จริงป่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยกูติดไม่มีชื่อกูน่ะ
เฮ้ยมีเฮ้ย
เฮ้ย
เรายกกลุ่มเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้บอลก็ติดเว้ย
เออใช่ใช่ใช่
โนเราขอคุยกันด้วยหน่อย
เออ เออมีอะไรเหรอ
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
เป็นไรเหรอ
ก็เป็นแฟนกันไง
ตอนนี้เราไม่เป็นแฟนกันอยู่หรอกเหรอ
อ้าวแล้วที่เรามีทะเลาะกันวันนั้นล่ะ
ลองนึกดูดีๆว่าเราเคยบอกเลิกมาหรือยัง
ตกลงเราเป็นแฟนกันใช่ปะ
อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ